สบายดีป่าลุง สบายดี
สบายดี สบายดี
สบายดี
เจ๊ดำ
ได้เวลากินข้าวแล้วป่าลุงบาดนี้
แกงหน่อไม้แล้ว สิไปกินจังสีเป๊ะ กินข้าวนำกันบัดนี้
ได้เวลากินข้าวแล้วป่าลุงบาดนี้ ของกินเฮาก็มีอยู่ อิหยังนี่
แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้ แล้วก็ต้ม
ต้มเคื่องใน
เคื่องในมัน
ต้มเคื่องใน แล้วก็แกงหน่อไม้ แล้วก็แจ่วป่าลุงเอ้ย
เรากินแล้วเมื่อกินอยู่เฮือนเรา
เรากินยาก
เรากินยากก็เอามากิน
เลยหมู่ขี้เดียดเพิ่น ไผขี้เดียดลูกเอ้ย ว่า
ขอกินแล้วจกปากจกคอ
สบายดีป่าลุง นั่งกับ
นั่งใส่ได้พี่น้อง นักจะมานั่งดีนั่งงาม ขอโทษขออภัย
นั่งยากป่าลุง
มาได้ดอกมากิน
มาไปแบบ
กินโลด กินมาบัดเมื่อย
ย่าเอาอยู่อันเขาหุง
เอาอยู่ เออ เอา เอาเขาหุง
เขาหุง เขาหนึ่ง
บ่เอาแล้ว เขาหุงมาอยากจะกินแล้ว
แม่
มาบ่วงมา
อ่ะ ไปกระโดด
สังเกตไปที่ผ้านะป่าลุงเอ้ย
กินแกงหน่อไม้ก็มาคือคืนพี่น้อง
น้องชายกับน้องสาวกินร่วมพากันครั้งแรก
มาเริ่มกินข้าวกันเลยพี่น้อง
กำลังจะไปกินแกงหน่อไม้ป่าลุงเอ้ย
เขาจนก่อนเขาเนาะ
แซ่บอยู่ ฝีมือย่าแซ่บอยู่บ่
แซ่บค่ะ
คนก็
มันเป็นฝีมือ เป็นฝีมือ ฝีมือปลาลี มันฝีมือเจ๊ดำ
เออ มันเบิด
พระเงินยา
ของเฮายังกระเป๋าๆ
หากระปุกน้อย
เอามาใส่หอมนี่แหละ ก็ตั้งฮะ ไปคนก็ทาน เป๊ะ
สองสอง
เพื่อมาคอยตัวเดียว
กลับมาเลย มื้อนี้มาเขายังปรุงแล้วคนนี้นั่นเนาะ แล้วก็พักเปแล้วขาเจอ เออ นั่งทานแล้วนะ เรียกมายังยังให้หน้าค่ะ หน้าครับคุณหอดก้อนแล้วอะ เจ้าพ่อเรียกคุณมาหอดไปเนี่ย แล้วก็นั่งพักเปบอกให้เขาเจออยู่นะ เจอข่าวไปก็เรื่องของเจ้าแล้ว
เพิ่นอยากลงเขาถา
เขาบอกไปแล้ว อยู่บ้านได้เรา มันเขามาขายบ่เราอะ มาดูเขาว่า
แต่มันแซ่บเนาะ
จะว่าจะได้
บ้านเฮาตะกี้ว่า ตัวขาเนี่ยก็เมื่อขายอยู่ปากซอง
ขายหรืออ่ะ
เฮาไปเห็น โอ้ย บ่ขายในเงินจ้างรถบ่มี ขายก็เป็นสิขายเบิด
บ่ ผู้นี้ก็มีอ่ะ ขายหรือก็มีขายคือเรา
ขายอีหลีก็มี
นั่งอันนั้นเขาจะว่า
ผู้บ่มีอีหลีเขาก็เอามากิน
คนทำนี่ ทำเป็นนั่งนี่
ขายเขาได้สิมีอย่างเหาะ
ดาดา เขามีรถแต่กัน
เขาจ้างรถมาขายอยู่ในร้าน
สามีนางลิ้นนี่แหละ มาขออันมื้อพ่อใหญ่โป่งเว้าว่าถ้าเขามาก่อนนะ เว้าให้ข้อยฟัง อุ้มลูกน้อยๆ แม่เอ้ย เลี้ยงลูกผู้เดียวได้นี่แม่เอ้ยนี่ อันเขาสาปที่แล้วนี่มันน่ะ มันเว้านั่น มากับผัว มาขอข้าวกับผัว แล้วข้อยไปซื้อตำบักหุ่งมันว่า มาเพิ่นให้ เพิ่นอยากได้เงินไปซื้อเหล้ากินมันว่า ข้อยซื้อตำบักหุ่ง จับมีดสิแทงข้อยมันว่า เมื่อฮอดเขาก็เอาเพิ่นไปเข้าคุกมันว่า ข้อยออกลูกนี่ข้อยเลี้ยงลูกผู้เดียวได้นี่แม่มันว่า
นั่นแหละ เมื่อเนี่ยนะก็อยากเอาเฝ้าแต่อยากเซิงหัวหมู่ว่ะ
เลี้ยงลูกผู้เดียวนี่มันว่า
เว้าในคลิป
ผู้เดียว
ก็ถ่ายคลิปนี่ ขอโทษ เอาบุญหน้านะคะ เขาจะเอาลูกไปขายให้ดี เขาจะเอาลงอันนั้นดี เขาเจ้าก็ซอยดีอยู่สวรรค์ให้ดี แม่ไปเข้าโรงหมอแล้วบ่มีเงินค่าผ่าตัด
เหลือลูกไปขาย
เขาก็บ่ให้ขาย เขาก็ไปซอยแล้ว
กินข้าวไปก็เว้าตลกเฮฮาไปปะลุงเอ้ย
เอาตลก
นี่แหละเอื้อยน้องมาเจอกัน เว้า คันบ่เว้า มันก็บ่หัว สิไปนั่งเศร้าไผเศร้ามันก็บ่แม่นเด้ปะลุงเอ้ย เพิ่นเว้าเรื่องอัน คนที่เพิ่นบ่มีเนาะ มาขอข้าวขอน้ำ ขอข้าวไปกิน บางคนเพิ่นก็ขอไปขาย บางคนเพิ่นก็บ่มีตัวจริง หรือว่ามาขอไปกินหั้นแหละ เมืองเฮา เพราะว่าประเทศลาวเฮาบางบ่อนบางที่มันก็บ่มีบ่อนเฮ็ดไร่เฮ็ดนาปะลุงเอ้ย
อีหยังใส่มะขาม ไผสิได้ใส่มะขามพุ่น
ยังคือไปเอาข้าว
ข้าวน้ำขวดน้ำใสแล้ว
มันอยากคมเนาะ
ยังย่างอยู่เด้อพี่อัน
ใส่เพี้ยได้ปะ ใส่เพี้ยได้เติบได้ปะ
มันนั่งลูกกันอู้ยเอาใส่ขอตู้เนี่ยเด้อ
เอาเขาเขาให้
เขาไปแล้ว
เฮ็ดแจ่วเฮ็ดซุป
ใส่สามจองเนาะ เอาใส่ตุ่มนะ
เออ ไปเขาก้อยอัน หูก้อยหาง บ่มีเพี้ยไปเป็นกินเด้อ
เผ็ดเด้อบัดนี้
แม่นบ่ก้อยหูก้อยหาง
เว้าพื้นเนาะปะลุง กินข้าวไปนำ เว้าพื้นก็ไปนำ เว้าพื้นเรื่องคนขอข้าว บ่าวขวัญก็คิดไปเห็น คิดไปเห็นตอนเฮาไปในเมืองเนาะ ในเมืองที่เพิ่นมีลูกน้อยๆหั้นนะ อยู่แถวหนถอกหนทางหั้นเนาะ ลูกสามคนสี่คน โอ้ย เป็นตาสงสาร
ไปปะลุงเอ้ย ไปขอเขา
น้องมวยเพิ่นก็เคยไปคือกัน
แต่ว่าเฮามีของไปผากไปต้อนเนาะ
ไปกะคือว่าแต่คราวแต่ก่อนแต่กี้ป้าลุง ข้าวมันก็บ่พออยู่บ่พอกิน กะ
ก็เคยไปคือกัน
บ้านเพิ่นกะ
เคยไปแล้วบ่ได้หยังขอ ขอทาน ขอกระมุกกระเบือแน่พี่น้อง
แม่น เป็นบ้านน้ำท่วม แต่คราวแต่ก่อนแต่กี้
เคยได้ เคยไปขอข้าวหุงข้าวเบือน่ะ เคยได้ เคยเทื่อหนึ่ง ย่าเฮาพาไป แต่กี้
แต่สมัยซุมื้อนี้เนาะ มันพัฒนามาแล้ว ก็อาจสิบ่ได้ไปคือเก่าแหละป้าลุงเอ้ย
บ่ต้องจงนะ
แต่กี้แต่เฮายังน้อย
แม่น แต่บ่าวขวัญอายุประมาณ 3 ปี 4 ปีนี่ก็ รถมอเตอร์ไซค์บ้านเฮานี่ก็บ่ค่อยมีได๋ ส่วนหลายบ่ค่อยมีดอก แต่ว่ามาสมัยซุมื้อนี้มันก็พัฒนาไปหลาย
นอนก็ไปนอนอยู่วัดผู้ใดไปขอทานน่ะ
เจ๊หน้าดำเพิ่นเล่า เพิ่นเล่าประวัติเพิ่นแต่คราวไปขอข้าวเพิ่นว่า
นอนก็นอนอยู่วัด
อายุจักปี
ประมาณ
8-9 ปีเนี่ย
ประมาณ 8-9 ปี
อันน่ะ แล้วกูบ่มากินข้าวนำวะ
เออ อย่างนั้นบ่เห็นนะ
แล้วว่าเมื่อจังหน่อยก็มา
เออ นั่นน่ะก็สมอยสมอยอยู่
แค่นี้เหรอ ผมไปได้ก็เห็นบ่ได้ห้องมันเคย
แต่ก็บ่เคยกูเล่นบ่จำ
พันเออ ปลาถ้วย มันถ้วยเฮา มันที่ถ้วยมันเขาวาง
ข้าวตะกี้กินหอดแป้งพุ้นแหละ สุดเขาเนี่ย เอาแป้งใส่ใบมรมดแล้วก็มันไปนึ่ง มันตกน้ำก็ลงไปงมเอา ก็คือมันกินคือเก่า แต่ข้าวยังน้อย
เว้าพื้นมาแล้วก็อุตนเจ้าของป้าลุงเอ้ย อุตนเจ้าของแต่ประมาณ 15 16 ปีไปเลี้ยงงัวป้าลุงเอ้ย ไปเลี้ยงงัวอยู่ฟาร์มงัว เพิ่นเอาข้าวให้เฮากินน่ะ ข้าวคือกันกับข้าวปลายนี่แหละป้าลุงเอ้ย คันสิเอาข้าวดีๆให้กินกับมันแพงเพิ่นว่า ซื้อมาให้กินจั่งใดก็ทนกิน ไปอยู่นำเพิ่น คันกินแล้วก็เฮ็ดงานป้าลุงเอ้ย คิดมาแล้วเฮาก็ ในคราวที่เฮาบ่มีเนาะ
เดียวหั่นแหละ ขอทานก็บ่ได้ไปหลายเทื่อดอก
ในคราวที่เฮาบ่มี
บ่กินข้าว
แต่ว่า โอ้ย
บ่กินข้าว
แต่จั่งใดก็อย่ามันดอกป้าลุงเอ้ย อันอดีตมันก็ผ่านไปแล้วเนาะ เฮาก็ไปคิดเรื่องเก่า ก็คิดเรื่องเก่าก็ได้แต่คิด เอาปัจจุบันให้มันดีที่สุด มาพี้ เลี้ยงลูกเลี้ยงเมียนี่ให้มันดีที่สุด เมียก็จนอ้วนจนอิหยังแล้วพู้น สังเกตป้าลุง <laughs> เหลืออีก 2 อาทิตย์หรือว่า 3 อาทิตย์เท่านั้น
มันก็สิคลอดแล้วจ้ะ
แม่น จักสิเป็นหญิงหรือชายก็มารอลุ้นรอเชียร์ซ่อยกันป้าลุง เป็นกำลังใจให้กัน
ดวลกัน
แม่ปุ้ง ทางนั้นก็แม่ปุ้งคือกันบ่
ทางนี้ก็ปุ้งดวลกัน
สิคลอดเดือนใดแม่ปุ้งทางนั้น
ก็เดือนนี้แหละบ่ บ่
ส่ำกัน ส่ำกัน
ส่ำกัน
เดือนหน้า
ส่ำกันว่าซั่น
และจักไผสิออกก่อน เดือนเดียวกันว่ะ
จักไผสิออกก่อนออกหลัง
เอื้อยกับน้องใช่ไหมเนาะ
ยายปุ้ง มาเจอยายปุ้ง
ที่ 3 นี่คือสิบ่เฮิงปานใด
จะได้ผู้ที่ 3
ตะวัน
เออ
ผลตรวจแนวใดครับปู่
จักแล้วเฮาก็ตรวจแลงวานนี่ 2 วันพุ้นจะฮู้
สู
มันจะมื้อสิมา
ไผต้มใส่ก่อน
ปุ้งนำกันเบิด
กูกินเบ้าไปแล้วสู
เอาเลย
ใส่นิดนึง
บ่อยากแซ่บคือพอบักสองต้ม
แม่ใหญ่เพิ่นว่าบ่ถืกใจท่อลูกเขยเพิ่นเฮ็ดว่าซั่น
เฮ็ดเองเท่านั้นแหละ
แล้วว่าต้มคือพอบักส้มต้มด้วยนะ
พอเขาก็หายไปมื้อนั้นได้ มื้อมาจากโรงหมออะ เพิ่นมากินแล้วเพิ่นติดใจ เอาต้องต้มแซ่บเลยเหรอ
สิติดใจดอกเพิ่น เจ้าก็บ่ได้นอนเมื่อคืนนี่ ไล่ๆ เอาแต่สอง ได้นอนเบิดคืนก็เบื่อแหละโล
คนอื่นในชุดแรก
พอมาฮอดนี้เนาะป้าลุง เพราะว่าน้องชายเพิ่นก็อาการเพิ่นก็ดีขึ้นแล้วมาในขณะนี้
โตผัดบ่ได้ลุก
มื้อคืนนี่ก็ยัง
ได้ก็เบิ่งสถาน
บ่ฮู้สึกตัวมื้อคืนนี่ พอยามมื้อเช้ามา
ปีกมันขวาง
เออ ฮะ
หลังจากเฮาเมือ ซักห้าเทื่อ
โอ้ ป้าลุงเอ้ย หลังจากที่เฮาเมือเนาะ มื้อคืนนี่เฮาเมือประมาณเท่าไหร่น้องหมู ตี 1 ตี 2 ประมาณตี 1 เนาะ เที่ยงคืนบ่ คันบ่เที่ยงคืนก็ตี 1 แหละ เมือแล้วก็เพิ่นก็ซักอีกห้าเทื่อป้าลุงเอ้ย ซักแล้วจะได้ดีขึ้นอาการนะ มีแต่ซักกับซักเด้นี่ น้องชายนะกันป้าลุงเอ้ย พอมายามมื้อเช้าเฮาก็จื่อคน จื่อแม่พ่อ จื่อแม่ จื่ออ้าย ก็ถือว่าดีแล้วส่ำนั้น
เอ้า มื้อคืนนี่ก็ไล่ ได้ยินแต่ผัวปลุก ฝันว่าผีไล่
แล่นทันอยู่บ่แม่ปุ้ง
เฮาไล่ เฮาบ่เห็น หมู่ว่าอ้อมเหมือน
โดดกำแพง โดดแต่เชยว่ะ กำแพงฮ้องผัวอีก ตอนฮ้องผัวนั่นพอดีอันโว้คือแหละผัวฮ้อง ผัวปลุกตื่น ตอนนั้นยังบ่อยากรู้
พอมาฮอดนี้ก็สมมาพาควรแล้วป้าลุง ก็สิได้ลาคลิปแต่เพียงเท่านี้ จะได้กับพ้อกันโอกาสหน้าเด้อป้าลุงเด้อ สบายดี
สายขาดเนาะ